สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มต่อเนื่อง กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและโครงสร้างทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพอิสราเอลจับสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมาก และให้อาหารคนหรืออาหารปลาพบสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ต่างชาติมอบให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาลอยตามลมตกลงไปทะเลไกลโพ้น และเรือรบสัญชาติอิตาลียิงจรวดกลุ่มกบฏ Houthi ร่วงตกในทะเลแดงเสียหายยับเยินเรียบร้อย เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตร รวมถึงการสู้รบของ Houthi และชาติตะวันตกในทะเลแดงด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับ โดยกองทัพอากาศอิสราเอลรวมถึงปืนใหญ่จราจรและอาวุธหนักต่างๆของกองทัพอิสราเอลยังคงทำลายล้างกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอน และมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับทาง เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า ยิงระเบิด เจ แดม ที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์โจมตีใส่ตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้อง ส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไฟพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมและอาวุธหนักต่างๆของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่เป็นทั้งฐานที่มั่นโครงสร้างฐานอาหารและจุดเปิดจรวดนะครับ งานนี้คาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah รวมถึงคลังอาวุธและโครงสร้างฐานอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีแน่นอน ไม่สามารถนำมาเล่นงานประเทศอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลได้ในต่อไปนะครับ ในบริเวณที่ถูกโจมตีแห่งนี้ ซึ่งข่าวนี้นะครับกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพโจมตีอาคารหลายแห่งที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใช้ในทางตอนใต้ของประเทศเลบานอน ในเมื่อไม่นานนี้นะครับและรายงานเสริมว่ามีเสียงไซเรนนะครับที่ดังขึ้นก่อนหน้านี้ที่เมืองกาลิลีของประเทศอิสราเอลนะครับ สาเหตุเนื่องมาจากกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นั้น ยิงจรวดโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลนะครับ เข้าสู่น่านฟ้าของประเทศอิสราเอลทำให้มีเสียงไซเรนเกิดขึ้นนะครับ เพื่อเตือนภัยให้ประชาชนชาวอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลระวังตัวไว้นะครับ และต่อมากองทัพอิสราเอลจึงได้ส่งเครื่องบินรบโจมตีตอบโต้อย่างสาสมนะครับ ที่มีเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลรวมถึงปืนใหญ่จราจรด้วยนะครับ และโดรนโจมตีต่างๆโจมตีใส่ตำแหน่งฐานที่มั่นและโครงสร้างฐานอาหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้อง ยิงไปจุดไหนก็โดนจุดนั้นนะครับ ส่งผลให้บริเวณที่ถูกระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นั้น เสียหายยับเยินราบพนาศูนย์ไปเลยทีเดียวนะครับ ที่คาดว่าจะทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับ และเสียยุทโธปกรณ์ไปจำนวนมากหลายแห่งด้วยกันจากการที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับ งานนี้ทำอะไรไว้ก็รับกรรมไปเช่นนั้นนะครับ หรือให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นก็ถึงตัวกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไปเองนั่นเองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอที่กองทัพอิสราเอลนั้นสามารถจับกุมสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในการก่อการร้ายนะครับสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้บุกจู่โจมตำแหน่งต่างๆของฉนวนกาซานะครับในเมืองคานยูนิสก็ได้จับกุมสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฮามาสได้จำนวนมากเลยนะครับพี่น้องตามรายงานข่าวรายงานไว้ว่าจับได้ถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คนเลยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับและกองทัพอิสราเอลพอจับได้เลยมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและชาวปาเลสไตน์ที่มีส่วนร่วมกับฮามาสยอมแพ้อย่างจำนวนจำนวนมากต่อทหารอิสราเอลกองทัพอิสราเอลก็ได้นำพวกเขาเหล่านี้มาจับเอาผ้าปิดตานะครับมัดมือไพล่หลังพร้อมกับให้นั่งคุกเข่าด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอแสดงให้เห็นว่ากองทัพอิสราเอลสามารถจับกุมกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากเลยนะครับพี่น้องที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่นะครับไม่ถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพไปจึงนำมาสู่การจับมาเป็นเชลยศึกต่อไปนะครับแล้วกองทัพอิสราเอลก็จะต้องซักถามหาข้อมูลทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างหนักแน่นอนนะครับเพื่อค้นหาข้อมูลในการประกอบการเข้าตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองคานยูนิสหรือเมืองอื่นๆต่อไปนะครับหรือค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการมีอยู่ของตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะไปไว้ตรงไหนบ้างนะครับและพอซักถามเสร็จกองทัพอิสราเอลก็จะนำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ไปสู่ตำบลรวบรวมเชลยศึกของกองทัพอิสราเอลที่จัดไว้ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อไปและคาดว่าจะต้องถูกลงโทษสถานหนักต่อไปแน่นอนนะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลก็โกรธแค้นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอยู่แล้วนะครับจู่ๆเข้าไปบุกปลิดชีพสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอลเองตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแบบนั้นไม่มีใครไม่โกรธแค้นไม่เจ็บแค้นแน่นอนนะครับโดยเฉพาะญาติพี่น้องที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวนะครับหรือแม้แต่กระทั่งไม่ใช่ญาติพี่น้องเห็นภาพที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยแบบนั้นก็ไม่มีใครรับได้และให้อภัยได้แน่นอนนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากมาลงโทษสถานหนักหรือจะบอกได้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมโดยต่างชาตินะครับที่ส่งความช่วยเหลือให้กับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาโดยการส่งความช่วยเหลือนี้ส่งผ่านเครื่องบินบรรทุกสินค้านะครับที่โปรยจากท้องฟ้าลงมาแล้วก็ผูกร่มชูชีพส่งมาให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทางตอนใต้นะครับแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ผิดพลาดก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าสิ่งของด้านมนุษยธรรมเหล่านี้ให้คนหรือให้ปลานะครับพอสิ่งของอาหารการกินเหล่านี้ที่ผูกกับร่มมานั้นได้ลอยปลิวไปตามลมเลยนะครับพี่น้องตกไปในพื้นที่ทะเลอันไกลโพ้นเลยนะครับไม่สามารถส่งถึงมือประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาได้เลยนะครับหลายชิ้นด้วยกันตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับพี่น้องที่ลอยไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้นะครับซึ่งก็เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ต่างชาตินะครับ พยายามช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อประชาชนชาวปาเลสไตน์โดยการส่งรถบรรทุกขนของไว้ข้างหลังแล้วก็มาให้ชาวปาเลสไตน์ครับ แต่ก็มีประชาชนชาวปาเลสไตน์ทำร้ายคนขับรถบรรทุกจนเสียชีวิตไปนะครับ ส่งผลให้งานนี้ต่างชาติต่างก็พากันมาส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับ ผ่านทางเครื่องบินโดยสารเครื่องบินส่งสินค้าแทนนะครับ และผูกร่มลงมาให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแต่ก็มีความผิดพลาดบ้างนะครับ ที่มีสิ่งของหลายชิ้นนะครับ ตกลงไปให้ปลาในทะเลไปในที่สุดแบบนี้แอดมินคลิปนี้ก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับ เป็นข่าวสารทางทะเลแดงนะครับ เมื่อได้มีเหตุการณ์ที่เรือรบสัญชาติอิตาลีนะครับยิงจรวดของ Houthi ตกในทะเลแดงนะครับและกลุ่มติดอาวุธ Houthi ยังเหิมเกริมยังประกาศว่าจะเอาคืนซะงั้นนะครับ โดยข่าวได้รายงานเพิ่มเติมว่าเรือรบของอิตาลีจำเป็นต้องยิงขีปนาวุธของกลุ่มกบฏ Houthi หลังพุ่งหลังพุ่งเข้าใกล้เรืออิตาลีมากเกินไปทำให้เรือรบอิตาลียิงร่วงตกลงในทะเลแดงในที่สุดนะครับ ซึ่งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มีเรือสินค้าที่ชื่อเรือรูบีมาของอังกฤษนะครับ จมลงจากการโจมตีของกลุ่ม Houthi นะครับ ในทะเลแดงในเยเมนและก็มีรายงานว่าต่อมานะครับเรือรบของอิตาลีลำหนึ่งในกองกำลังปกป้องทะเลแดงของสหภาพยุโรปได้ถูกบังคับให้ต้องยิงขีปนาวุธของ Houthi จนตกลงในทะเลแดงไปเลยนะครับ โดยอิตาลีนะครับเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเอสโปเดสนะครับซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยเป็นความพยายามของสหภาพยุโรปในการพยายามรับประกันเสรีภาพในการเดินเรือในทะเลแดงของสหรัฐและอังกฤษนะครับ ซึ่งได้โจมตีเป้าหมายของ Houthi ในทะเลแดงและในเยเมนหลายครั้ง ทั้งนี้เหตุการณ์ล่าสุดถือเป็นความเคลื่อนไหวในการต่อสู้ที่หาได้ยากของอิตาลีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงการปฏิบัติการโดยตรงมาโดยตลอดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีรายงานว่า Houthi นั้นจะโจมตีเรือของอังกฤษนะครับต่อไป แต่แล้วก็เกิดมีขีปนาวุธลูกหนึ่งของ Houthi ที่เข้าใกล้เรือพิฆาตโกโอดูริโอนะครับของอิตาลีส่งผลให้เรือพิฆาตโกโอดูริโอรอจนกระทั่งขีปนาวุธของ Houthi นะครับอยู่ในระยะ หก กิโลเมตร จึงตัดสินใจทำการยิงใส่เลยทีเดียวนะครับร่วงตกเป็นปะการังในทะเลแดงไปเลยทีเดียวต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งในทะเลแดงและในอิสราเอลฮามาสต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับในแอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ